สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านหัวตะพานนเพื่อนตำบลเพี้ยราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพื่อน วันนี้6 เมษายน 2567เนาะ มาเก็บภาพบรรยากาศการหว่านแห หาปลาเนาะ ปลาตัวใหญ่ <laughs> ทำไมจับกับดินเลย มาจากบ้านอะไรครับนี่
บ้านนี้แหละอยู่บ้านนี้เลยครับ
อยู่บ้านนี้วะอ๋อบ้านหัวตะพานเนาะ
ไม่กินปลาใหญ่ครับกินแต่ปลาเล็กครับ
อ๋อทำไมต้องจับเอากับดินขนาดนั้น
ก็เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ใส่กระติกครับ
อ๋อ เอาแต่ปลาน้อยๆเนาะ
ปลาใหญ่มันก้างมันเยอะ
ปลาใหญ่ไม่เอา เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกรอบๆนะ โอ้ คนเยอะเพื่อน เต็มเลยเพื่อน คนเต็มหนองน้ำเลยตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นหนองน้ำ ของหมู่บ้านหัวตะพานเพื่อนตำบลเพี้ยรามเนาะเป็นหมู่11เนาะตรงนี้เป็นพื้นที่ของหมู่11โอ้ ปลาตัวน้อยๆเพื่อน ปลาตัวน้อยๆปลาตัวไม่ใหญ่ <laughs> ได้เกือบเต็มแล้วนี่ ปลาขยงบ่ มาจากบ้านอะไรครับนี่
มาจากหมู่3บ้านระกาย
สามมารกาอ๋อ ใกล้ๆเนาะใกล้ๆบ้านหัวตะพาน เป็นหมู่บ้านใกล้ๆกัน มีแต่ปลาตัวน้อยๆวันนี้ เป็นปลาขยง
ปลาใหญ่
นี่ตัวน้อยๆอย่างนี้แหละไม่ติดคอ <laughs> ให้แต่ได้เนาะ แต่ตัวน้อยๆเพื่อน วันนี้มีแต่ปลาตัวน้อยๆ บ้านระกาเนาะบ้านระกาตำบลเพี้ยรามเพื่อน หมู่3เนาะ เฮ้ย ตำบลนาดีบ่ อ๋อคิดว่าบ้านระกาตำบลเพี้ยรามบ้านระกาตำบลนาดีอ๋อผมไปถ่ายวัวบ้านระกาบ่อย บ้านระกาวัวเยอะเนาะ
เยอะ 100 ตัว
เป็นร้อยๆตัวเนาะ ผมไปถ่ายคลิปทุกวันเลยบ้านระกาเนาะเพื่อน เห็นคนบ้านระกาแล้วนี่ เป็นเจ้าของวัวด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ใช่
ครับ ครับ หารอบๆฝั่งตรงนั้นเลย ไปลึกๆก็ตัวเล็กเหมือนเดิม <laughs> เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
คนนั้นทำไมถือครุ <laughs> ทำไมถือครุเฉยๆมาจับเอาบ่เก็บหอยบ่ โอ้หอยอะไรนะ เดี๋ยวดูหน่อยหอยอะไร
เอาไปผัด
อ๋อ
หอยเรียกหอยอะไรอ่ะ
เขาเรียกหอยอะไรเนาะตัวเล็กๆอย่างนี้
ไม่รู้หอยยังดอก
เดี๋ยวขยายให้ดูก่อนเพื่อนหอยอะไรเนาะนี่ หอยตัวน้อยๆเพื่อน มาเก็บหอยอย่างเดียวเนาะ มาจากบ้านอะไรครับ
บ้านโคกวัด
บ้านโคกวัดโอ้ยมาเก็บหอยไกลจังเลยถึงบ้านหัวตะพาน
โอ้มาทุกปีแหละ
แถวโคกวัดไม่มีหอยบ่ <laughs> แถวบ้านโคกวัดไม่ค่อยมีหอยว่ามาหาไกลจัง มาหาหอยถึงบ้านหัวตะพานเนาะนี่บ้านโคกวัดตำบลนาดีเพื่อนส่วนมากเขาจะเป็นตำบลนาดีเนาะ ยังไม่เห็นปลาตัวใหญ่เลยเพื่อนเห็นแต่ปลาตัวเล็กๆ
มกทมไรอะไร
ตัวใหญ่ยังไม่มีเลยเห็นแต่ปลาขยงตัวเล็กๆเห็นคนเก็บหอยเพื่อน
แต่เหมาะ
โอ้ คนมาหาหอยก็มี มาไกลเนาะ ไหนตัวใหญ่ยังไม่เจอเลย <laughs> เจอแล้วแต่ไม่ได้หรอหลุดบ่ตัวใหญ่ชอบหลุด <laughs> หนีไปได้ อ๋อ คนเยอะเพื่อน <laughs> ไม่ค่อยมีปลา มีแต่หอยเพื่อนมีแต่ปลาตัวเล็กๆปลาตัวเล็กๆแบบนี้เพื่อนได้เยอะเหมือนกันนี่
จ้า
ปลาขยงส่วนมากเนาะ
จ้า
นี่เพื่อนมองเห็นหรือเปล่าเนาะ แดดแรงมากเลยวันนี้ร้อนมากเลย
จ้า
มาจากบ้านอะไรครับยาย
บ้านท่าสว่าง
ท่าสว่างเลยเหรอ
จ้า
โอ้โหมาไกลเนาะ
จ้า
มาจากบ้านท่าสว่าง ตำบลท่าสว่างเพื่อนนี่มาไกลเหมือนกันเนาะมาถึงบ้านหัวตะพาน มาหลายคนบ่
จ้าเยอะ
มาหลายคนอ๋อ มาจากบ้านท่าสว่างเพื่อนตำบลท่าสว่าง วิถีคนสุรินทร์ครับ ช่อง YouTube ช่องวิถีคนสุรินทร์ <laughs> โอ้คนนี้มา วันนี้ก็ ใช้สุ่มเนาะคนนี้ใช้สุ่มเพื่อนใช้สุ่มทุบเอาเนาะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ว่าใครมาจากบ้านอะไรบ้างเพื่อนส่วนมากก็จะเป็นตำบลใกล้เคียงเนาะตำบลนาดีตำบลท่าสว่างเพื่อนแถวนี้เนาะ
มาจากท่าสว่าง
มาจากท่าสว่างคุณยายก็มาจากท่าสว่างเพื่อนนี่
ตำบลท่าสว่าง
ตำบลท่าสว่างด้วยโอ้ ตำบลท่าสว่างก็
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเนาะ จังหวัดสุรินทร์เรานี่เองเพื่อน
จ้า
ได้ไหมเจอไหม <laughs> ปลาตัวน้อยๆเพื่อน ไม่มีปลาตัวใหญ่เลย เราก็มาเก็บบรรยากาศช่วงกลางวันเนาะเพื่อนแดดร้อนมากเลยไม่รู้จะถ่ายได้นานไหม เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเพื่อน ช่องวิถีคนสุรินทร์เราก็นำเสนอบรรยากาศแบบ บ้านๆเนาะหากิน บ้านๆเนาะเพื่อน เดินไปเรื่อยๆก่อนเดินรอบๆเนาะ ที่จะกว้างนิดหนึ่งตรงนี้ เอ้าไหนปลาอยู่ไหน <laughs> คนนั้นทำอะไรเพื่อนโอ้ไม้ติดเยอะมาก <laughs> ติดแหแล้วเพื่อนไม่ได้ปลาได้แต่ ไม้ไม่ได้ปลา <laughs> ไหน ได้แล้วบอกปลาตัวใหญ่ <laughs> เชือกผูก ของก็ใช้เชือกผูกเหมือนกันเนาะข้องเนาะใช้เชือกผูก ลากไปกับตัวเพื่อน แบบนี้เนาะ ทีแรกเราก็ไม่รู้คิดว่าเขาจะสะพายเพื่อนไม่ใช่เขาใช้เชือก มัดไว้แล้วก็ลากไป แบบนี้เนาะ อันนั้นงมอยู่เพื่อนยังไม่ขึ้นเนาะ <laughs> กำลังงมอยู่ในน้ำเนาะ ยังไม่เห็นตัวใหญ่เลยเพื่อนอยู่ตรงไหนเนาะตัวใหญ่ เพิ่งลงมั้ง เรามา เพิ่งมาถึงนั่นเพื่อน ไม่รู้ลงนานแล้วยังเนาะ
โอ้ราชใจโทรทัศน์บัด ผมอยู่นี่
<laughs> อยากออกกล้อง คนนั้น
ใครคือคอย
<laughs> งมอะไรเนาะคุณยาย ยายทำอะไรเนาะหนู ยาย <laughs> อ่านมานี่หน่อยงมหาอะไรตรงนั้น <laughs> เราเดินเกือบจะรอบหนองน้ำแล้วเพื่อนยังไม่เห็นปลาตัวใหญ่เลยเนาะโอ้ คนเยอะมากแต่เห็นแต่ปลาตัวเล็กๆตรงนี้ คนเริ่มกลับกันบ้างแล้วเพื่อนเพราะว่าไม่ค่อยมีปลาตัวใหญ่เนาะ แต่ได้กันเยอะอยู่แต่ว่ามันปลาตัวน้อยๆเพื่อน ปลาขยงเนาะส่วนมาก แต่ขอให้ได้บ้างก็แล้วกันเนาะ ปลาอะไรก็เอาเพื่อน โอ้คนเต็มเลยเพื่อน เดินรอบเลยวันนี้ เราจะเดินหนึ่งรอบแล้วเราก็จะกลับเพื่อนเพราะว่าแดดร้อนมากเลย วันนี้มาเล่นน้ำเฉยๆ <laughs> ได้ปลาไม่ได้ปลาขอได้เล่นน้ำก็พอแล้ว เห็นหรือเปล่าเนาะเพื่อนอากาศร้อนขนาดนี้ เราต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆวันนี้เราก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อเพื่อน อากาศร้อนเนาะอยู่นานไม่ได้เพื่อน